ในรอยทราย EP6 ตะวันกลับมาอีกครั้งในร่างของทิวา ทิวาได้สวมรอยเป็นตะวัน เดินเข้าไปในห้องประชุม ทำให้พัชระตกใจอย่างมากที่ตะวันยังไม่ตาย พัชระแกล้งทำเป็นดีใจที่ได้เจอตะวัน แต่ในความเป็นจริงเขากำลังสงสัยว่าตะวันรอดมาได้ยังไง การกลับมาคราวนี้ของทิวา เพื่อเดินหน้าสืบหาหลักฐานที่จะมัดตัวพัชระ หลังออกจากห้องประชุม เกรซได้ทักทายตะวันแต่ทิวายังไม่รู้จักเกรซ จึงสวนกลับไปว่าเกรซเป็นแม่บ้าน ทำให้เกรซรู้สึกแปลกใจ ส่วนทางด้านตะวันก็ถูกพากลับมาพักที่เกาะมุกในคราบของทิวา ขณะที่ตนยังงงและสับสนเนื่องจากความจำเสื่อม มนและวิมาลาช่วยกันดูแล และพยายามจะรื้อฟื้นความทรงจำอีกครั้ง แต่ตะวันก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ ทำให้วิมาลารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทิวาได้กลับบ้านตะวันได้เจอกับแม่ของตะวัน แต่ดูเหมือนทั้งคู่จะถูกชะตากันในแรกเจอ ตะวันกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่ยอมใครง่ายๆ และพัชระจะจัดการกับทิวาด้วยวิธีไหน EP หน้ามาติดตามชมกันต่อ ห้ามพลาด ในรอยทราย ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 20:40 น.ดูทีวีช่อง 7HD กด 35 สดออนไลน์ BUGABOO.TV